ว่าเลือดออกในลำไส้ภัยเงียบที่อันตรายถึงชีวิตค่ะ วันนี้เรามาฟังด้วยกันนะคะว่ามีศักยภาพที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดสาเหตุอย่างไรได้บ้าง แล้วที่สำคัญพอเป็นแล้วแก้ไขปัญหาได้อย่างไรรักษาอย่างไรนะคะ นี่ก็คือภาพของการส่องกล้องเข้าไปในทางเดินลำไส้นะคะ ทางเดินอาหาร เราก็เจอว่าลำไส้มีเลือดออกนะคะ มาดูกันนะคะ ภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารทั้งส่วนบนนะคะ แล้วก็ทางเดินอาหารส่วนกลางนะคะ แล้วก็ส่วนล่างเนี่ยก็ มักเป็นปัญหานะคะ อย่างที่เคยกล่าวไว้นะคะ แต่คราวนี้ถ้ามีภาวะเลือดออกตั้งแต่หลอดอาหารจนถึงลำไส้เล็กส่วนต้น ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยเกิดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ทั่วไปพบในผู้ใหญ่วัยกลางคนขึ้นไปและเกิดขึ้นอย่างชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังนะคะ เรื้อรังเนี่ยพบได้น้อยกว่า สาเหตุของอาการเนี่ยมาจากหลายปัจจัย เช่นความเครียด การรับประทานอาหาร การขับถ่าย หากใครที่มีอาการผิดปกติ เช่นอาเจียนเป็นเลือด เนื่องจากถูกกดนะคะ ในกระเพาะอาหาร กัดกร่อนนะคะ ทางเดินอาหารก็ทำให้ทะลุได้นะคะ ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดสด บางคนอาจจะถึงขั้นรุนแรง ถึงขั้นเลือดออกในทางเดินอาหาร ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ก็รีบมารักษา เพราะเป็นสัญญาณเตือนทำให้รู้ว่าเราเนี่ยกำลังเป็นโรคร้ายอยู่นะคะ โดยทั่วไปแล้วอวัยวะในร่างกายของทางของเรานะคะ ก็จะแบ่งระบบทางเดินอาหารออกเป็นสองส่วน ก็คือทางเดินอาหารส่วนบนนะคะ ประกอบไปด้วยหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ หรือตอนบน ในขณะที่ทางเดินอาหารส่วนล่างนะคะ จะประกอบไปด้วยลำไส้เล็ก ตอนล่างนะคะลำไส้ใหญ่ลงมาจนถึงทวารหนัก ซึ่งอวัยวะทั้งหมดของทั้งสองส่วนเนี่ยสามารถเกิดภาวะเลือดออกได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งนี้ก็จากปัจจัยที่กล่าวไปแล้วทั้งด้านความเครียดการรับประทานอาหารและการขับถ่ายที่ผิดวิธีนะคะ อาการของภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบนนะคะเจียนเป็นเลือดสาเหตุที่พบบ่อยจากแผลในกระเพาะอาหารรองลงมาคือแผลในลำไส้เล็กส่วนต้น บางครั้งเมื่อเลือดโดนกดกับ ที่อยู่ในกระเพาะอาหารก็จะออกสีน้ำเหมือนน้ำกาแฟนะคะ ในบางรายก็จะมีถ่ายอุจจาระสีดำเป็นเปียกเป็นเหนียวเหมือนยางมะตอยกลิ่นรุนแรงด้วยนะคะ บางครั้งก็มีอาเจียนเป็นเลือดนะคะ อาการรวมโดยทั่วไปก็มีคลื่นไส้เบื่ออาหารปวดท้องโดยเฉพาะช่วงบนนะคะ เหนือระดับสะดือถ่ายเลือดถ่ายออกมาก็จะมีเลือดปนออกมาด้วยนะคะ แล้วก็มีภาวะซีดอ่อนเพลียหัวใจเต้นเร็วและเบาเป็นลมแล้วก็หมดสติ ลักษณะของอุจจาระถ้าออกจากทางเดินอาหารส่วนบนก็จะเป็นเลือดสีคล้ำหรือดำนะคะ ก็ให้สังเกตอุจจาระดูด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปพบแพทย์ค่ะ โดยเราจะต้องแยกตัวเองออกจากการรับประทานอาหารที่มี เกี่ยวกับพวกตับเครื่องในนะคะ หรืออาหารที่มีรส มีสีดำนะคะ เช่นน้ำชากาแฟ เฉาก๊วยนะคะ หรือว่าอาหารที่เป็น ก้อนเลือดนะคะ เป็นตับเป็นเครื่องในอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเศษสีดำปนออกมาได้ ถ้าเราทานอาหารพวกนี้ก็จะบังอาการของการสังเกตอาการผิดปกติจากอุจจาระได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่มีเลือดออกบ่อยที่สุดในทางเดินอาหารส่วนต้น คือแผลในลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ ที่เราบอกว่าภาวะนี้เป็นภาวะภัยแฝงนะคะ ที่ทำให้เกิดอันตรายนะคะ เราต้องรู้ทันนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาให้ทัน เพราะว่าศักยภาพของร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับความเครียด ถ้ามีความเครียดมากนะคะ นอนไม่พอเบื่ออาหารเนี่ย น้ำย่อยก็อาจจะกัดจนทะลุได้นะคะ ทางเดินอาหารทะลุปุ๊บก็มีเลือดออกในทางเดินอาหารมากขึ้น นะคะ ก็คือส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนล่างทั้งจากลำไส้ใหญ่และลำไส้และทวารหนักนะคะ แล้วก็ริดสีดวงทวารก็เป็นตำแหน่งที่มีเลือดออกมากที่สุด ก็จะเห็นเป็นเลือดแดงสด ริดสีดวงทวารเกิดจากหลอดเลือดดำตรงบริเวณทวารหนักที่โตขึ้น แล้วก็แตกออกมีเลือดออกมาด้วยเวลาถ่ายหรือเวลาทำความสะอาด ก็ควรนึกถึงสาเหตุของมะเร็งลำไส้ด้วยนะคะ ก้อนเนื้อนี่จะทำให้เกิดเลือดออกที่มองเห็นด้วยตาหรือมองไม่เห็นด้วยตาก็ได้นะคะ ในคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้บางคนจะมีเลือดออกเวลาถ่ายอุจจาระออกมาด้วยค่ะ ถ้าเห็นผิดปกติก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ การอักเสบในลำไส้ใหญ่มาจากหลายชนิดนะคะ หลายสาเหตุ สามารถทำให้เกิดเลือดออกเป็นจำนวนมากในลำไส้ใหญ่ได้ การติดเชื้อในลำไส้ใหญ่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเลือดออกเป็นจำนวนมากได้นะคะ สุดท้ายยิ่งอายุมากขึ้นหลอดเลือดในลำไส้ใหญ่อาจมีความผิดปกติเกิดขึ้นจะทำให้มีภาวะเลือดออกได้ง่าย ส่วนอาการเลือดออกในทางเดินอาหารขึ้นกับตำแหน่งและความรุนแรงของเลือดที่ออก ถ้าเลือดออกในลำไส้ใหญ่ส่วนล่างหรือแถวทวารหนักจะเห็นเป็นเลือดสีแดงเคลือบกับผสมกับอุจจาระที่ออกมานะคะ นี่ก็คือลักษณะของการออกนะคะ ถ้าตำแหน่งที่เลือดออกอยู่สูงขึ้นไป ในลำไส้ใหญ่หรือส่วนปลายของลำไส้เล็ก อุจจาระที่ออกมาเหมือนที่หมอปอเล่าให้ฟังก็จะเป็นเลือดเศษสีดำนะคะ เมื่อมีเลือดออกในหลอดอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ ก็คือจะมีอุจจาระที่ออกมาเป็นสีดำแดง แต่ถ้าอาเจียนออกมาจะเป็นสีแดงหรือสีกาแฟถ้าเลือดที่ออกมาจำนวนไม่มากจะมองเห็นด้วยตาเปล่าไหมก็มองไม่เห็นนะคะ ถ้ามีเลือดออกในอุจจาระเป็นจำนวนมากทันทีทันใด คนไข้รู้สึกอ่อนเพลียหน้ามืดเป็นลมหายใจเร็วหรือมีอาการปวดเกร็งในท้องนะคะ หรือท้องเสียภาวะช็อกเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีภาวะนี้เกิดขึ้นได้ก็คือจะมีชีพจรเบาเร็วนะคะ ถ้ามีภาวะช็อกจากการเสียเลือด ความดันโลหิตต่ำลงและไม่ค่อยจะมีปัสสาวะ คนไข้จะซีดมาก ถ้าเลือดออกช้าๆเป็นมานานแล้วเนี่ยคนไข้จะไม่ค่อยมีแรงนะคะ อ่อนเพลีย หายใจสั่นแล้วก็ซีดนะคะ มีภาวะซีดเกิดจากการขาดธาตุเหล็กเรื้อรังเลยนะคะ นี่คือค่อยๆออกนะคะ เลือดค่อยๆออกในทางเดินอาหาร การวินิจฉัยเลือดออกในทางเดินอาหาร เมื่อเวลามีเลือดออกในทางเดินอาหาร ต้องพยายามหาตำแหน่งของเลือดออกให้ได้นะคะ การซักประวัติการตรวจร่างกายของแพทย์จะช่วยได้มาก อาการแสดงเช่นลักษณะการถ่ายอุจจาระเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม สีอุจจาระเปลี่ยนแปลงไปดำหรือแดง และลักษณะอุจจาระจากแข็งเป็นเหลวรวมถึงตำแหน่งที่ปวดจะช่วยบอกถึงตำแหน่งทางเดินอาหารแก่แพทย์ว่ามีเลือดออกทางไหนตรงไหนอย่างไร การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กก็จะทำให้มีอุจจาระสีดำได้นะคะ แล้วก็การรับประทานยาบางชนิดด้วย ดังนั้นต้องแจ้งแพทย์ทุกครั้งนะคะ แพทย์อาจจะตรวจอุจจาระเพื่อหาเลือดที่ผสมอยู่ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยการตรวจความเข้มข้นของเลือดนะคะ ว่าพบเจอในอุจจาระหรือไม่ แล้วก็ช่วยบอกถึงภาวะซีดนะคะ ที่เป็นสาเหตุมาจากการขาดภาวะขาดเลือดเรื้อรังนะคะ เราป้องกันไว้นะคะ รู้ไว้รู้เยอะยิ่งดีนะคะ การส่องกล้องด้วยการตรวจ endoscope นะคะ ก็คือการส่องกล้องตรวจเป็นวิธีการที่จะเห็นตำแหน่งที่มีเลือดออกเหมือนในภาพ ที่แนะนำไว้ข้างต้นนะคะ การส่องกล้องตรวจจะช่วยบอกถึงตำแหน่งการมีเลือดหรือไม่มีเลือดออกรวมทั้งยังสามารถห้ามเลือดที่ออกได้ กล้องที่ใช้ส่องตรวจจะเป็นเครื่องมือที่เป็นท่อสามารถโค้งงอไปตาม ตามทางที่หมุนปรับปรับทิศทางได้เลยนะคะ สามารถใส่เข้าทางปากหรือทางทวารหนักก็ได้ เครื่องมือนี้จะช่วยให้แพทย์เห็นหลอดอาหารกระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย แล้วก็มีการเก็บชิ้นเนื้อไปตรวจได้จากการส่องกล้องนะคะ มีการถ่ายภาพแล้วก็หยุดเลือดออกได้จากการส่องกล้องนั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีการที่สะดวกรวดเร็วนะคะ ส่วนการตรวจด้วยวิธีอื่นๆ เช่นการกลืนหรือสวนแป้งเอ็กซเรย์โดยบอกตำแหน่งนะคะ ว่าเลือดออกได้อาจจะไม่ดีเท่าการส่องกล้องตรวจนะคะ ข้อเสียของการกลืนหรือสวนแป้งก็คือจะไปรบกวนการตรวจอื่นๆ แล้วก็บังอาการได้นะคะ เนื่องจากแป้งอาจจะค้างอยู่ในลำไส้ การเอ็กซเรย์จะไม่สามารถตรวจชิ้นเนื้อและไม่สามารถทำการรักษาเพื่อหยุดเลือดออกได้นะคะ ก็ส่องกล้องอาจจะหยุดเลือดออกได้ ในทันทีที่ส่องนะคะ การฉีดสีเข้าหลอดเลือดเป็นการดูตำแหน่งที่สีรั่วออกมาจากหลอดเลือดเพื่อช่วยหาตำแหน่งที่มีเลือดออก บางกรณีวิธีนี้ยังใช้ในการรักษาโดยใส่ยาเข้าไปในหลอดเลือดเพื่อหยุดเลือดออกได้เลยนะคะ ส่วนการใช้กัมมันตภาพรังสีในการตรวจหาตำแหน่งของเลือดออกก็เป็นกรณีที่เลือดค่อยๆออกนะคะ ก็ ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ที่จะใช้วิธีนี้ จะรักษาภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารอย่างไร การส่องกล้องตรวจจะทำให้แพทย์เห็นตำแหน่งเลือดออกและสามารถหยุดเลือดได้ดี ภาวะเลือดออกเฉียบพลันในทางเดินอาหารส่วนต้นสามารถหยุดเลือดได้โดยใช้เข็มใส่ผ่านกล้องเข้าไป เข้าไปตำแหน่งที่เลือดออก แล้วก็ฉีดสารเพื่อหยุดเลือดออกได้นะคะ บางครั้งแพทย์จะใช้ไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นความร้อนใช้จี้เพื่อให้เลือดหยุด จนถึงการใช้คลิปนะคะ คลิปเข้าไปหนีบหลอดเลือดเพื่อให้เลือดหยุด เมื่อเลือดหยุดการรักษาขั้นต่อไปคือการใช้ยา แพทย์จะสั่งให้รับประทานเพื่อป้องกันนะคะ การเกิดเลือดออกซ้ำๆ ยาเนี่ยจะออกฤทธิ์ทำให้แผลหายเร็วขึ้น ก็คือแผลในทางเดินอาหารหายเร็วขึ้น รวมถึงกำจัดเชื้อกลุ่มเฮลิโคแบคเตอร์นะคะ ไพโลไรนะคะ หรือ H. ไพโลไรของเรานั่นเองนะคะ ที่เป็นแบคทีเรียตัวที่จะทำลายเยื่อบุทางเดินอาหารได้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดออกเลือดออกซ้ำการตัดติ่งเนื้อจากลำไส้ใหญ่ที่เป็นสาเหตุของเลือดออกก็จะช่วยให้หยุดเลือดออกได้ การรักษาริดสีดวงโดยการรัดฉีดจี้ก็ช่วยลดการเกิดเลือดออกซ้ำได้ เมื่อมีการส่องกล้องไม่สามารถหยุดเลือดออกได้นะคะ การผ่าตัดก็จะเป็นวิธีการสุดท้ายที่ใช้ในการหยุดเลือดออกนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องผ่าตัดเช่นมีการฉีกขาดนะคะของเยื่อบุทางเดินอาหารจากอุบัติเหตุนะคะ หรือนะคะการผ่าตัดและการฉีดสีเข้าหลอดเลือดจะช่วยทำให้เลือดหยุดไหลได้ในกรณีที่ออกมากและรุนแรงนะคะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษานะคะ ก็สรุปนะคะว่าโรคภัยในทางเดินอาหารเนี่ยมีมาก โดยเฉพาะภัยเงียบที่เกิดเลือดออกในทางเดินอาหาร เราต้องสังเกตจากอาการคลื่นไส้อาเจียนและการถ่ายอุจจาระนะคะ ว่ามีเศษสีดำปนหรือไม่ แล้วก็ส่ง เขาเรียกว่าส่งอาการของตัวเองสังเกต แล้วก็บันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อให้แพทย์ได้วินิจฉัยอย่างถูกต้อง ก่อนไปพบแพทย์ควร รู้ว่าวันนั้นทานอะไรบ้าง เพราะว่าแพทย์อาจพิจารณาตรวจอุจจาระก็ต้องแจ้งแพทย์หรือทานยาที่ทำให้อุจจาระสีดำนะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้นะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอทุกคลิปเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้รู้เรื่องสุขภาพ ก็ติดตามเนื้อหาสาระดีๆได้ที่ Hug Health and Herb นะคะ ใน อี พี ต่างๆนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลือดเลือดออกในลำไส้นะคะ ภัยเงียบที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ถ้าไม่รีบรักษานะคะ ภาวะซีดแล้วก็อ่อนเพลียจะเกิดขึ้นเรื้อรังจนทำให้เราไม่สามารถที่จะแข็งแรงหรือฟื้นฟูตัวเองได้นะคะ ก็ฝากนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็ทักเข้ามาได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code แต่ถ้าว่า เนื้อหามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านสุขภาพนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ